ครับผม ก็หลังจากที่ ขึ้นนู่นแล้วครับ นี่พี่น้อง ใส่เข่งครับแล้วก็ไปเคฟเพิ่มรถไปเคฟ เคฟครับ เคฟสามรอบเลยพี่น้อง ไปเคฟ นี่ครับพี่น้องครับไปเคฟครับนี่เคฟ เครื่องเคฟครับนี่ รีดสามรอบขึ้นตาสั่ง นี่อาจารย์บอยมากครับกับพ่อเฒ่า นะครับนี่ เบิ่งครับว่าจะได้จัก กิโลครับ นี่ มีเจ้าหน้าที่เพิ่นดำเนินการให้ทุกอย่างครับ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศโดยรอบครับพี่น้องนี่เนาะ โอ้ครับผู้ขายก้อนก็มีครับ อันนี้มาขายเคฟครับนี่ทากันอยู่นี่ ครับนี่ขายก้อนอยู่พูนพุ่น พี่น้องนี่ขายก้อนครับ ครับ เคฟ นะครับตอนนี้ขายเคฟ กำลังรีดอยู่ครับ ส่วนไหนที่เพิ่นรีดแล้วเพิ่นเอาขึ้นรถครับนี่โอ้โหรถอยู่แล้วพุ่นอ่ะ ปิกอัพครับ นี่ยกเข่งลงมาครับนี่ใส่เข่งแล้ว ตัวไหนรีดแล้วครบ3รอบครับแล้วก็ออกไปครับไปสั่ง อันนี้ก็รีดต่อครับเนี่ยครับวิธีการ หยอดน้ำกรดลงไปเนี่ยครับ บ่ให้เครื่องมันหนืด เห็นไหมพี่น้องคักปะ มาทานครับ พุ่น อันนั้นเพิ่นเอาขึ้นแล้วครับผมพี่น้องเพิ่นก็ระบายไปโรงงานใหญ่ครับ โอ้ของแท้ครับเนี่ย มาเบิ่งรอบนี้ว่าของจันบอยนะครับ ที่พ่อเฒ่าเพิ่นขีดที่ได้จักกิโลนะครับจังมาติดตามด้วยกันครับพี่น้อง นะครับช่วงนี้ก็ให้เพิ่นรีดไปก่อนครับ นี่ จังติดตามด้วยกันเด้อครับ นี่พี่น้องครับนี่หลังจากที่เพิ่น รีดแล้วครับก็เสียมาสั่งครับขึ้นตาสั่งครับนี่ครับ จังมาเบิ่งว่าได้หลายปานใดครับพี่น้องเนี่ย ครับ ตอนนี้ก็ได้ไปเกือบครึ่งแล้วครับเกือบครึ่งกระบะแล้ว นะครับเดี๋ยวใส่เวลาให้เพิ่นรีดจักหน่อยครับจังมาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ครับกำลังเคฟไปเรื่อยๆครับ หลายคนถามว่าเป็นหยังคือจังต้องเคฟครับนี่เห็นไหมพี่น้อง เนี่ย แม่นสิไปขายก้อน เพิ่นก็เอามาเคฟคือเก่าครับพี่น้อง นะครับ เจ้าของร้านเพิ่นก็เอามาเคฟคือเก่าเพราะว่าเคฟมันได้ราคาดีอยู่แล้ว นะครับเนี่ยแม่น้องสิไปขายก้อนขายหยังกระซังครับเจ้าของร้านเพิ่นก็เอามาเคฟคือเก่าครับ จันบอยก็เลยว่าขายเคฟดีกว่าครับเนี่ยจันบอยสิขายเคฟตลอดครับ โอ้ เห็นใจทีมงานอยู่พี่น้อง ครับผม เห็นใจทีมงานอยู่ครับ อยู่แต่กับน้ำกรดครับ อยู่แต่กับน้ำกรด อยู่แต่กับยางครับ นี่ อยู่แต่ชั่งเรียบร้อยครับพี่น้อง ครับผม พี่น้องเบิ่งนำกันครับ ติดตามนำกันครับ ขายยางเด้อพี่น้อง นี่พี่น้องครับ ลักษณะยางกรีดแล้วก็สิประมาณนี้แหละครับนี่ ครับผม นะครับ เพิ่นรีดแล้วครับ รีดสามรอบ เดี๋ยวขึ้นตาชั่งครับพี่น้อง เดี๋ยวจะขึ้นตาชั่งแล้ว ขึ้นตาชั่งแล้วก็วางครับ นี่ไปวางไว้เป็นกอง ไปตั้ง ครับผม เดี๋ยวตามด้วยกันครับพี่น้อง เดี๋ยวตามด้วยกันเด้อครับ ผ่านไปเกือบ 30 นาทีครับพี่น้อง เบิดแล้วครับ เหลือสองเข่งสุดท้ายนะครับ เหลือสองเข่งสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานเพิ่นจัดการครับ นี่จั่งมาติดตามด้วยกันครับว่าจะได้จักโลนะครับพี่น้อง เบิดแล้วครับ เดี๋ยวเอาสองเข่งนี้ลง จันทร์ว่าก็จะเอารถออกครับ จั่งมาติดตามด้วยกันว่าสิได้จักโลครับ